สวัสดีครับ กราบทักทายสวัสดีเด้อ สบายดี FC ฝั่งลาวและฝั่งไทย มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวไก่สิพาชมถนนทางด่วนกาญจนาภิเษกเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่พี่น้องเด้อ มื้อนี้มีจุดหมายปลายทางไปที่โคราชเด้อพี่น้องเด้อ ไปธุระที่โคราชมื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวไก่สิพาถ่ายถนนหนทางเบิ่งให้เรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ในเวลา 4 โมง เกือบ 5 โมงแล้วตอนพี่น้องเนาะ ยามแลงๆ แลงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ถนนขาออกคือว่ารถหนาแน่นเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่ เดี๋ยวบ่าวไก่สิไปจบคลิปให้อยู่ที่สระบุรีเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เด้อพี่น้องเด้อ เดินทางปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำบ่าวไก่ต่อเลยพี่น้องเด้อ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย สะออนหลาย สะออนแฮงพี่น้องเอ้ย ถนนหนทางของประเทศไทยพี่น้องเอ้ย นี่คือทางด่วนกาญจนาภิเษกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย สิว่าจักเลนเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดเลนเด้อพี่น้องเด้อ บ่บวกข้างนอก ข้างนอกข้างละสองเลนพี่น้อง 12 เลนพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นมีโคมไฟใส่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนบางหั้นบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ บางบ่าวไก่มาหั้นบ่มี มีโคมไฟเพื่อความแสงสว่างยามกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อการจราจรสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ไปต่อไปเรื่อยๆ ไปต่อไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งนำบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเลย ป๊าด ตรงไปบางปะอินพี่น้อง ตรงไปสระบุรีอยู่บนถนนหมายเลข 9 และจะไปเชื่อมต่อบนถนนหมายเลข 1 เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิไปเชื่อมต่อที่ถนนมิตรภาพเด้อพี่น้อง ว้าว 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 ตรงไปเด้อพี่น้อง ตรงไปบางปะอิน สระบุรี ตรงไป ซ้ายมือจะเป็นคลองหลวงหนองเสือ สถานีขนส่งสินค้า ชิดซ้ายเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลยพี่น้อง ว้าว นี่บนถนนกาญจนาภิเษกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ตรงไปอีกประมาณ 15 กิโลเมตรพี่น้องเอ้ย บ่าวไก่สิเลี้ยวออกจากถนนกาญจนาภิเษก แล้วสิไปสู่ถนนหมายเลข 1 เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะ ในยามมื้อแลง ขับรถอย่างปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว อีก 2 กิโลเมตรเด้อพี่น้อง บ่าวไก่สิออกจากถนนทางพิเศษ ทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปสู่ถนนหมายเลข 1 เบิ่งด้านขวามือของบ่าวไก่ เพิ่นมีการก่อสร้างอีกแล้วพี่น้อง มีการก่อสร้างขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย มีการก่อสร้างใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย เอา บ่าวไก่อีกตรงไป สิไปสู่ถนนหมายเลข 1 เด้อพี่น้องเด้อ ตรงไปวังน้อยสระบุรีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวไก่สิไปจบคลิปอยู่สระบุรีเด้อพี่น้องเอ้ย ตรงไปสระบุรี เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็ว่าไปพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ตรงไป ตรงไป ถนนหมายเลข 1 พี่น้อง ถนนหมายเลข 9 จะไปบางบัวทอง กรุงเทพ บางปะอิน อยุธยาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ ไปเด้อ ไปรับชมนำบ่าวไก่ต่อๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ไป โอเค วังน้อย สระบุรี ครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนหมายเลข 1 นี่เด้อพี่น้องเด้อ ขับต่อไปอยู่บนถนนหมายเลข 1 อีกประมาณ 45 กิโลเมตรพี่น้องเอ้ย เพื่อจะไปเชื่อมต่ออยู่บนถนนหมายเลข 2 เนาะ คันสิแม่นเนาะพี่น้องเนาะ ออกสู่สระบุรี แล้วก็ไปสู่โคราช หรือว่านครราชสีมานั่นเองพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิฮอดโคราชพี่น้อง 4 ชั่วโมงเศษๆ หรือว่าเกือบ 5 ชั่วโมงพุ้นแหละพี่น้อง ปาดโธ่พี่น้องเอ๋ย ถือว่ารถการจราจรถือว่าบ่ค่อยติดขัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ คล่อง การจราจรนี่คล่องตัวพี่น้องเด้ ขาเข้าก็คล่องตัว ขาออกก็คล่องตัวเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อยู่ในช่วงเทศกาลเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว พี่น้อง เบิ่งทางหน้าบ่าวไก่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่คือเพิ่นเอิ้นว่าทางเกือกม้านั่นเองพี่น้อง นี่ทางเกือกม้า เพิ่นเอาไว้กลับรถเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิบ่ได้เกิดอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว พี่น้องเอ้ย ไปรับชมนำบ่าวไก่ต่อเลยพี่น้อง ตรงไปพี่น้องเอ๋ย ตรงไปบนถนนหมายเลข 1 ซ้ายมือจะเป็นถนนหมายเลข 309 ไปอยุธยาเนาะพี่น้อง บ่าวไก่จะตรงไปสระบุรีพี่น้อง ตรงไปเข้าสู่เขตสระบุรีเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะไปเชื่อมต่อบนถนนมิตรภาพก็มีพี่น้องเอ๋ย อ่ะ เป็นจั่งใดก็ไปรอลุ้นรอรับชมนำบ่าวไก่เนาะ การขับรถออกเป็น ขับรถเองออกเป็นครั้งที่ 2 เนาะพี่น้องเนาะ ออกต่างจังหวัดของบ่าวไก่ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เลยพี่น้อง ครั้งที่ 3 เนาะ ว้าว พี่น้องเอ้ย ขับรถทุกครั้งตื่นเต้นทุกครั้งพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ต่างวันต่างเวลาพี่น้องเอ้ย ว้าว ไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปรับชมนำบ่าวไก่ต่อเลย อยู่บนถนนหมายเลข 1 จุดหมายปลายทางมื้อนี้โคราชเด้อ โคราชบ้านเอง พี่น้องเอ้ย บ่าวไก่ฮอดสระบุรีเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสระบุรีเด้อพี่น้องเด้อ เขตประกอบการนะ ว้าว ฮอดสระบุรีแล้วพี่น้อง นี่คือถนนอยู่จังหวัดสระบุรีเด้อพี่น้องเนาะ ก็ยังอยู่บนถนนหมายเลข 1 คือเก่า หรือว่าถนนพหลโยธินนั่นเอง ถนนพหลโยธินนี่พี่น้อง เริ่มต้นมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะพี่น้องเนาะ พู้นแหละ จุดเริ่มต้นมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปสิ้นสุดอยู่ภาคเหนือของประเทศไทยพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย สุดยาวไกลพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง บ่าวไก่ฮอดแล้วครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสระบุรีเด้อพี่น้องเด้อ ฮอดแล้วเด้อครับ สระบุรีฮอดแล้วพี่น้อง ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย นี่คือจังหวัดสระบุรีนะพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอฝากคลิปนี้ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ สนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ สบายดี